สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากขึ้นมากันบ้าง พร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย สำหรับสัปดาห์ก่อนครับที่เราวิเคราะห์กันไว้ว่ามีแนวโน้มว่าเป็นการทรงตัวที่ลงมาจะเป็น bull flag นะครับซึ่งสรุปแล้วเนี่ยกราฟไม่ยอมให้เรา landing อย่างสวยงามนะครับทำให้กราฟที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีแนวรับอยู่ที่โซนด้านล่างและบิทคอยมีโอกาสที่จะไปเจอที่ 57,000นะถ้าเกิดโซน 59,000 กับ 60,000 รับไม่อยู่เนี่ยสรุปแล้วมาจริงนะแล้วมาเร็วมาแรงนะครับถ้าเกิดใครเชื่อและตั้งออเดอร์รอไว้หลับตาเลยตื่นมาอีกทีวันนี้เขียวแน่นอนนะครับก็ดีใจด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เชื่อมั่นในคลิปของเรานะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่โอกาสสุดท้ายนะเนื่องจากว่ามีการฉีกกระชากกราฟที่รวดเร็วนะครับมีโอกาสที่จะได้รับของอีกครั้งแต่อาจจะไม่ใช่ low เดิมนะแต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ตอกย้ำว่ากราฟยังมีโอกาสที่จะทะยานกลับขึ้นไปด้านบนอยู่นั่นเองครับ เพราะว่าในส่วนของ Time Frame Day เนี่ยถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดึงให้เป็น bull flag ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนที่สามารถที่จะลงมา retest ด้านล่างได้อยู่อีกครั้งนะ แต่ถ้าเกิดว่ามองในส่วนของ Ethereum นะครับในโซนกรอบที่เราวิเคราะห์ไว้เนี่ยว่าเป็นสีม่วงหลังจากมีการ rebound ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือกราฟก็คือพุ่งลงมาด้านล่างเลยนั่นเองนะเราแค่คาดหวังว่าจะมีการ recheck อีกรอบนะครับก็คือ rebound แล้วถูกกดกลับลงมาเป็น lower high นะแต่กลายเป็นว่ากราฟเนี่ยคือลงมาโซนด้านล่างที่เราวิเคราะห์ไว้นะว่าช่วงของ 2,800 เนี่ยอาจจะได้มาเห็นนะซึ่งก็คือมานะแล้วก็มาเร็วกับเร็วนะกลายเป็นว่าแนวโน้มของ Ethereum เนี่ยค่อนข้างดู healthy กว่านะครับแต่ว่าต้องวิเคราะห์กันอีกครั้งนะว่ารอบสัปดาห์นี้จะยังสามารถที่จะพยุงตัวขึ้นไปได้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วรอรับออเดอร์อีกสักครั้งหนึ่งอาจจะได้เปรียบกว่าเพราะเนื่องจากว่ายังมีโซนแนวรับด้านล่างนะครับอย่างที่บอกไว้สัปดาห์ที่แล้วว่ามีโอกาสที่จะลงมา test low เดิมที่เป็นเข็มนะครับในช่วงก่อนวันที่15ของเดือนที่ผ่านมาทำให้เห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มนะครับว่ากราฟเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นแท่งเขียวแล้วจริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยกราฟมีแนวโน้มว่าอยากจะขึ้นแต่โดนกดกลับลงมากลายเป็นแท่งแดงนะครับแล้วไส้ยาวมากนะเพราะงั้นก็ต้องมาวัดใจกันในวันนี้นะว่าจะสามารถกลับไปที่ 3,200 ได้หรือเปล่านะหรือจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องลงมา test อีกรอบนึงก่อนเป็น Dow Theory ให้เราเห็นชัดๆว่าพร้อมจะขึ้นกันแน่นะ ก่อนเข้าคลิปในปัจจุบันครับจะต้องมาดู sentiment กันก่อนในช่วง sentiment ที่เราจะวิเคราะห์นะครับรอบสัปดาห์นี้ฝั่งของ CME เนี่ยจะ sentiment ในช่วงของ 63585 และฝั่งของ Deribit เนี่ยจะ sentiment ในช่วงของ 59180 นะครับจะเห็นได้ว่ากราฟมีแนวโน้มว่าอยากจะกลับมาขึ้นนะซึ่งปัจจุบันจะเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับว่ากราฟเนี่ยมีการปรับตัวเลขขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันในรอบสัปดาห์นี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนเลยนะครับ PA ชุดใหม่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามองเป็น Reversal Head and Shoulder นะถ้าสำหรับการมองในช่วงของขาขึ้นนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะเป็น false break นะครับแล้วก็อาจจะลงมาเพื่อทำ Dow Theory อย่างที่บอกนะครับทำเป็น Higher Low อีกครั้งให้เราได้เห็นนะและรับของรอบนี้จะไปจริงถ้าตรงนี้รับอยู่นั่นเองนะที่เรามองนะครับปัจจุบันเราวิเคราะห์ Option มีการบีบตัวทั้งกดและขึ้นพร้อมกันนะครับในฝั่งของ call และ put นะ call option ในรอบสัปดาห์นี้กดลงมาเหลือ 65,000 65,000นะครับ 65539 put option อยู่ในช่วงของ 62,000 61239 ขึ้นมานะทำให้ real pain อยู่ในช่วงของ 63389 ซึ่งจะเห็นได้ว่ากราฟเขียวปัจจุบันนี้แท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าในตรงนี้มีแนวโน้มนะครับว่าถ้าขึ้นไป test ฝั่ง call option จะโดนกดกลับมาด้านล่าง แต่แน่นอนถ้าเกิดว่ากราฟมันดีดตัว spin นะครับจากตรงนี้ที่เป็น reversal head and shoulder เนี่ยก็วัด flag มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีโอกาสนะครับที่อย่างน้อยเนี่ยจะต้องกลับไปขึ้นในช่วงของ 70,000นะครับจนถึง 72,500 นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเป้าระยะยาวที่เราวิเคราะห์ไว้นะอาจจะเกิดขึ้นภายใน 1-2 อาทิตย์นี้นะครับเว้นแต่ว่ากราฟนี้เป็นชุด false break และไหล่ขวายังสวยไม่พอนะครับอาจจะมีการลงอีก 1 ครั้งนะครับเพื่อจะลงมา retest ในช่วงของ 60,000 กับ 59,000 นั่นเองนะตรงนี้ก็อาจจะทำให้เราเห็นได้นะครับว่ามีแนวโน้มว่าจะปรับตัวขึ้นเป็น higher low นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีจะเห็นได้ว่าการลงชุดที่ผ่านมามีการทำ bullish divergence นะครับพร้อมกันแล้วขึ้นไปด้านบนในโซนปัจจุบันของกราฟราคาช่วงนี้ก็มี bearish divergence เช่นเดียวกัน ขึ้นมามี bear ลงไปมี bull เพราะงั้นก็คือถ้าลงมาอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อ recheck การขึ้นรอบนี้ว่าขึ้นแน่ๆเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะครับ เพราะถึงอย่างไรถ้ามองในภาพรวมใหญ่ time frame day เนี่ยมีโอกาสที่ตรงนี้จะกลายเป็นจุด retest พร้อมกับจะไปต่อแล้วด้วยซ้ำนะ เพราะงั้นก็คือเลยเป็นมองเป็น reversal head and shoulder นั่นเองนะครับ แต่แน่นอนว่าเราเล่นใน time frame 4 ชั่วโมงนะใน 1 วันเนี่ยมันมีแค่ 7 แท่งเท่านั้นเองในการคุยกัน 1 ครั้ง เพราะงั้นก็มันก็อาจจะมองได้ยากกว่านะครับ เราเลยไปวิเคราะห์ให้มันลึกขึ้นนะครับเพื่อจะได้ตั้งออเดอร์รอด้วยนั่นเอง และในส่วนของฝั่งของ Option Block ของ Bitcoin ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นชุดที่วิเคราะห์และ Capture มาก่อนบ่าย3โมงของวันที่ลงคลิปนะครับ จะเห็นได้ว่าออเดอร์เนี่ย ปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนี้แล้ว เพราะงั้นคืออันนี้จะใช้ภาพที่ย้อนมาหน่อยนะครับ ในช่วงของบ่ายโมงนะครับที่มีการแคปไว้ ซึ่งแนวต้านปัจจุบันจริงๆ แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในโซนของ 65,000นะครับตาม option ปกติเลยนะ แต่แน่นอนว่าในโซนของแนวต้านเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะงั้นเรามาวิเคราะห์ในส่วนของแนวรับไปก่อนนะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเมื่อลงแรงขึ้นแรงมีโอกาสที่จะลงมา retest ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อเป็นการ recheck ในส่วนของแนวต้านนะครับที่ปัจจุบันกลายเป็น support ว่าจะสามารถรับอยู่หรือเปล่านะครับ ปัจจุบันเราเลยมาวิเคราะห์นะครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยแนวต้านอยู่ในช่วงแต่ 62,000นะครับในฝั่งของ put sell ที่เป็น volume ที่หนาที่สุดนะครับและถ้าเกิดว่ามองในส่วนของ put sell block ที่เป็นสีน้ำเงินจะอยู่ในช่วงของ 60,000นะครับจริงๆ แล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาในส่วนของ volume ระดับ 2 ด้วยนะจริงๆ ก็คือจะอยู่ในโซนของ 58,000 หรือ low เดิมนั่นเองนะแต่ยกขึ้นมานะครับเพราะว่า 57,000 มันผ่านไปแล้ว ตรงนี้ก็เลยเป็น 58,000 ถือว่าในทุกๆ scenario ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นการทำ Dow Theory ที่เป็น Higher Low หมดเลยนะแต่แน่นอนว่าถ้ากราฟสวยงาม และมีแนวโน้มว่าการซื้อมากกว่าการขายจริงๆ ซึ่งรวมถึงกองทุน ETF เนี่ยได้เริ่มกลับเข้ามาซื้อแล้วด้วยนะครับ เลย ทำให้ predict ได้ว่าจากโซน 62,000 จนถึง 60,000 เนี่ย ซึ่งไม่ควรหลุดกว่า 59,000 เนี่ย ผมมองว่าตรงเนี้ยสวยนะ ตรงเนี้ยก็คือจะให้เป็นกรอบแล้วก็ทำเป็นกรอบไฮไลท์สีเขียวไว้นะครับ ให้เพื่อนๆลองดูในต้นคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าโซน 65,000 เนี่ย จะมองเป็นแนวต้านครับ เนื่องจากว่ามาฝั่งของ call buy เนี่ย volume ที่หนาที่เป็นบล็อกเนี่ย จะอยู่ในโซนนี้นั่นเองนะ อันนี้ก็คือเล่นตามเทคนิคปกติในรอบสัปดาห์นะครับ และต่อมาหากพิจารณาในส่วนของ Ethereum ในรอบสัปดาห์นี้ กราฟวิ่งคล้ายๆกับ Bitcoin แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะมีแรงซื้อที่เข้ามามากกว่านะครับในส่วนของ Altcoin เพราะว่าอย่างที่บอกไว้นะครับตั้งแต่ตอนช่วงก่อนที่มันจะถูก dump ลงมาอยู่แล้วนะว่า Ethereum มีโอกาสที่จะมี potential ที่จะขึ้นได้ไกลและก็สวยงามกว่านะครับถ้าเกิดว่า Bitcoin สามารถแค่พยุงตัวทรงตัวได้เนี่ยผมมองว่าไปได้อีกนะแล้วก็อาจจะมี risk reward ratio ที่มากกว่าด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าเราก็ต้องประกอบกับการวิเคราะห์พี่ใหญ่ไปพร้อมๆกันด้วย ซึ่งปัจจุบันก็จะมองเห็นเป็น pattern ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าดูแล้วอาจจะเกิดขึ้นจริงได้ง่ายกว่าด้วยนะ แน่นอนว่าเราประกอบด้วย trend line สีขาวนะครับ ที่เราวิเคราะห์ว่าจะเป็นการฝ่าแนวต้านปัจจุบันเนี่ยใกล้ช่วงที่จะฝ่าเรียบร้อยแล้วครับ ต่างจาก Bitcoin Ethereum มีกรอบ option ที่กว้างกว่าและราคาปัจจุบันอยู่ใต้ real space plane ที่ไม่เหมือน Bitcoin ที่ปัจจุบันนี้ราคาอยู่เหนือ real space plane นั่นเองนะ รอบนี้ call option อยู่ในช่วงของ 3,400 3404 put option ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ในช่วงของ 2850 หรือ 2837 real space plane จึงอยู่ในช่วงของ 3120 จะเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันนะครับพยายามที่จะดันผลักตัวกลับขึ้นมา ซึ่งเราวิเคราะห์ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวิเคราะห์ได้ 2 แบบเลยนะว่า ถ้าเกิดว่าจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นมา retest แล้วก็ไปต่อได้นะครับหรือจริงๆ ชุดนี้อาจจะอยากลงมาตั้งแต่ตอนที่ไปแตะแนวต้านที่เป็น trend line เลยนะ สามารถขึ้นได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นนี้หรือเส้นนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จุดสุดท้ายที่เราวิเคราะห์ไว้เนี่ยก็จะลงมา test low เดิมนั่นเองนะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็น bullish divergence ก็ได้นะครับ ก็คือในช่วงของ 2,900 เนี่ยเป็นจุดต่ำสุด และจะทำให้เห็นได้นะครับว่ามี Dow Theory ที่อยากจะขึ้นมากกว่าลงนั่นเองนะแน่นอนว่าสามารถลงได้หมดเลยนะ ตรงนี้คือเราเป็นออเดอร์ที่รอรับนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสังเกตจากที่ผ่านมาเนี่ย อันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้โชว์ indicator นะครับ เพราะพี่สีเขามีเยอะมากนะ แต่ว่าผมจะเล่นกับ RSI เป็นหลักนะครับ เพื่อนๆไปลองเช็คได้นะ ผมก็จะให้ดูแท่งเทียนเป็นหลักนะครับ ก็จะมีทั้ง Bitcoin แล้วก็ฝั่งของ Ethereum เนี่ยใช้วิธีการดู Divergence เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็น bearish divergence นะครับ ถูกกดกลับลงมาแล้วกดกลับลงมาจริงๆนะ แต่ว่าไอ้ช่วงถูกรอรับเนี่ยก็มี bullish divergence ด้านล่างเช่นเดียวกัน เพราะงั้นคือการลงมา retest เนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญกับแท่งเทียนแล้วก็ไส้เทียนโซนด้านล่างนี้นะครับที่จะมี bullish divergence รับอยู่นั่นเองนะ อันนี้ผมเลยจะทำเป็นโซนที่มาถึงตรงนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่า worst case scenario นะครับก็คือลงมา test จุดเดิมนั่นแหละนะ ถ้าเกิดว่า เป็น convergence ทั่ว ๆ ไปเนี่ยก็จะไม่นับนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราวิเคราะห์ว่าถ้าลงมาเพื่อหา Dow Theory หาจุดรับใหม่เป็นการ confirm ว่ากราฟพร้อมจะขึ้นต่อเนี่ยก็เลยมองว่าออเดอร์รอคือตรงนี้ ส่วนไอออเดอร์ที่จะขึ้นเนี่ยจริงๆยังไม่ได้แปลว่าต้องขึ้นจนถึง call option เลยนะ อาจจะมาติดโซนนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าตรงนี้ก็ติด bear นะแต่ว่าที่ผมทำไว้เนี่ยเพราะว่ามันมี call option ที่ดูในรอบสัปดาห์นี้ไว้อยู่นั่นเองนะ ซึ่งมองใน time frame ใหญ่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการวิ่งของกราฟเนี่ยคล้ายๆกับของ Bitcoin นะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามองเป็น Channel Bull Flag เหมือนกันได้เลยนะ เพราะงั้นคือตรงนี้จะเป็นช่วงตัดสินใจนะครับ ถ้าไม่หลุดลงจากตรงนี้เนี่ยอาจจะรับอยู่เนี่ยใช้ low เดิมเนี่ยเป็นจุด stop ทุกอย่างนะครับในส่วนของการมองขึ้นไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่ารับตรงนี้อยู่ก็แปลว่ายังไปได้นั่นเองนะ และในส่วนของ Ethereum นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในโซนแนวรับเนี่ย Put Sell Block เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ 2850 แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็น Put Sell เฉยๆ ที่เป็นแนวรับถ้ากราฟเนี่ยกลับไปพยุงตัวเหนือได้ในช่วงของวัน segment วันศุกร์เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า 3050 เนี่ยเป็นจุดที่รับแรกเลยนะ ที่ว่าจะไม่หลุดจากนี้ และแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าไอโซนเนี่ยมันแปลว่ามันจะ bullish จัดๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดผมมอง worst case scenario เนี่ยก็จะใช้ 2850 นะครับเป็น low เดิมที่เราเห็นได้ว่าไอ้2,800เนี่ยมันลงมาแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เป็นแบบเหนือกว่า low เดิมนะครับก็คือ high low นั่นแหละนะเราจะเห็นได้ว่าจะมี 2 จุดเลยนะก็คือไม่ตรงนี้ก็ด้านล่างเลย นะยับยับไปเลยอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าจะขึ้นไปติดตรงไหน แล้วเราอยากจะ short สั้นๆเนี่ยเราก็มองว่า 3250 กับ 3,400 นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจในกราฟปัจจุบันนะครับก็จะใช้ในฝั่งของ call buy block หรือการ long call นะครับแล้วก็ฝั่งของ call sell block หรือว่าการ long put นั่นเองนะขึ้นไปถึงได้ราคาปิดกลับลงมา หรือถ้าเกิดว่าขึ้นไปโดนกดจากราคานั้นๆในวัน settlement นะครับหรือไปแล้วไม่ผ่านจากจุดนั้นได้กำไรเช่นเดียวกันเพราะงั้นคือตรงนี้คือจุดแนวต้านของเรานั่นเองในรอบสัปดาห์ครับและแน่นอนปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าวิเคราะห์กันต่อเนี่ยในฝั่งของการ มองว่าเป็น reversal head and shoulder เนี่ยผมมองว่าตรงนี้นะ สามารถขึ้นไปได้ไกลจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น bullish แล้วนะครับแล้วก็กลับตัวจริงๆ เป็น reversal จริงๆเนี่ยสามารถขึ้นได้ถึง 3,600 นะแต่ปัจจุบันราคาอย่างที่บอกนะครับจะต้องฝ่าฟันในช่วงของ 3,300 จนถึง 3,350 หรือช่วง 3,400 ก่อนเนื่องจากว่าเป็น bearish divergence รอกดอยู่นั่นเองนะ สำหรับสัปดาห์นี้ไม่มีข่าวเศรษฐกิจใดๆที่น่ากังวลมากนักนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขการประกาศทั่วๆไป เพียงแต่ว่าให้ดูแนวรับแนวต้าน PA และก็ option เป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเราค่อยมาวิเคราะห์กันต่อนะ จะมี Dollar Index รอเราอยู่ด้วยนะ แล้วก็จะมีข้อ PPI นะครับที่จะมาปรากฏเพื่อให้เรานะครับวิเคราะห์กับภาพเศรษฐกิจ และก็แนวโน้มว่าจะสามารถ rebound ได้จริง ๆ หรือเปล่านะรอบสัปดาห์นี้ก็คือใช้ PA เป็นหลักเลยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ใครมองแล้วไม่เข้าใจแล้วก็ยังงงอยู่นะครับว่าตกลงว่ากราฟมันต้องไปตรงไหนกันแน่นะก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็มีแนวรับแนวต้านให้เหมือนเดิมนะรอบนี้พูดถึงแนวรับกันก่อนเลยเพราะว่าเราค่อนข้างโฟกัสกับตรงนี้นะแน่นอน pivot point แรกนะครับที่เราวิเคราะห์ว่าจะต้องมาติดตรงนี้เนี่ยก็คือ 62,000 นะครับผมอยากจะ point ไปที่ pivot point ที่ 2 กับ 3 นะอันนี้ไม่ได้วงมานะครับขอโทษที pivot point ที่ 2 เนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 60,000 กับ 800 นะครับแต่จริงๆ pivot point ที่ 3 เนี่ยทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าก็คืออยู่ในช่วงของ 59,500 ก็คือ 59218 นะครับก็คือในช่วงของ 60,000 จนถึง 59,000 เนี่ยตรงนี้เป็นแนวรับที่ผมมองว่าไม่ควรพลาดนะถ้าเกิดว่ากราฟกดกลับลงมานะครับก็กล้าๆดูนะถ้าหลุดจากตรงนี้ค่อย stop นะครับจะได้กำหนดจุดขาดทุนของตัวเองได้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดมองว่าไม่ผมจะรอ short บ้างนะรอบนี้มันขึ้นแล้วมันก็คงจะขึ้นนะแต่ว่าผมมองว่าขอลงมาทีเดียวแล้วค่อยมารับตรง 60,000 แล้วกันนะผมก็เลยมองว่า 64,945 เนี่ยหรือช่วง 65,000 เนี่ยเข็มมันเริ่มมีไปให้เห็นบ้างแล้วนะเพราะงั้นคือจุดที่น่าสนใจจริงๆก็จะเป็น 66551 นะครับก็คือเกินกว่านี้ stop นะเพราะว่าจะหา previous high ได้แล้วนะหลุดกว่านี้ก็คือยอมดีกว่านะครับก็คือจะผนวกกันกับ pivot point ที่ 2 ด้วยนะครับแปลว่าจุดที่เราต้องให้ความสนใจนะครับก็คือจะต้องดูเป็น level 2 กับ 3 นะครับทั้ง resistance แล้วก็ support นะแต่ผมมองว่าในส่วนของ resistance เนี่ยถ้าจะมาถึง 67809 เนี่ยแปลว่ากราฟเนี่ยจะต้องเป็นโซนของ reversal head and shoulder เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นก็คือจะต้องระวังนะเพราะว่าถ้ามันจะดีจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะทะลุไปได้นะครับผมเลยโฟกัสว่ามองว่าถ้ารับอยู่เนี่ยปลอดภัยกว่าเพราะเรามองเห็นได้ง่ายว่าตลาดเนี่ยมี volume ที่อยากจะเข้ามาซื้อมากกว่าแล้วเราก็จะหาจุด stop ได้ง่ายกว่าเพราะว่าการแทงเข็มและตลาดเนี่ยมีการ panic มาให้เราเห็นแล้วนะครับว่าจะไม่หลุดไปกว่า 57,000 นั่นเองนะ แต่แน่นอนว่าในส่วนของแนวต้านนะครับเนื่องจากว่ากราฟพยายามที่จะพยุงตัวฝ่าฟันกราฟขึ้นไปด้านบนนะผมมองว่าในส่วนของ call option เนี่ยจะอยู่ในช่วงของโซน 65,000 หรือ 65,500 นะครับเพราะงั้นคือจุดสุดท้ายที่เราจะควรจะยอมแพ้เนี่ยควรจะอยู่ในช่วงของ 66,500 ก็คือบวกอีก 1,000 จุดเนี่ยเราควรจะพักนะถ้าเกิดว่ามันจะทะลุจริงๆเนี่ยก็อย่าไปฝืนมันนะครับเพราะงั้นคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นขา short เนี่ยก็ควรจะ stop ให้ดีก่อนเลยนะเพราะว่าตอนนี้ถ้า PA ถูกต้องก็จะเป็น reversal แต่ถ้าเกิดว่าจะลงมา retest หรือเป็นการ false break ขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับของถูกแล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเราและไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตโดยผมเต้ในช่องsrisiamอีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ